ตื่นตาตื่นใจกับ สี่ งานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจนานาชาติ เช่นธุรกิจแฟรนไชส์ค้าปลีก อาหารและเครื่องดื่ม โรงแรม ผับและบาร์ และที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ถ้าไม่อยากตกเทรนด์การใช้ชีวิตการดำเนินธุรกิจการค้ารูปแบบใหม่ ฟังมุมมองจากผู้จัดงานตัวจริงเสียงจริง คุณกวินกิติบุญญา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทกวินอินเตอร์เทรดจำกัด มาการันตีความพร้อมด้วยตัวเองไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับ บริษัทกวินอินเตอร์เทรดนะครับเราก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้วครับ นะครับเราเป็นบริษัทที่จัดงานแสดงสินค้านานาชาติ ซึ่งเราเป็นเวทีระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อให้มาพบปะเจรจา ในเรื่องของสินค้าและบริการที่นำมาเสนอขายในงาน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานี่นะครับเรามีงานแสดงที่เราสร้างขึ้นมาจัดทำขึ้นมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเกือบสิบงานแสดงด้วยกัน ความภูมิใจของเราคืออะไร เราได้สร้างงานสร้างอาชีพ มีส่วนสำคัญในเรื่องของการทำให้เศรษฐกิจของประเทศโต และ ในเดือนนี้ในอีกอาทิตย์หน้าคือวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการจัดสี่งานแสดงสินค้าใหญ่พร้อมๆกันครับ ผมขอเริ่มต้นจากงานแรกนะครับเป็นงานแฟรนไชส์นะครับ ที เอฟ บี โอ ครับซึ่งจัดมาเป็นปีที่ ยี่สิบ ปีนี้เรามีแบรนด์แฟรนไชส์มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์ใน สิบ ประเภทธุรกิจ จาก เจ็ด ประเทศครับที่มาร่วมงานแสดงในปีนี้มาฟัง business model จากเจ้าของธุรกิจซึ่งมาด้วยกันจากมาเลเซียจากไต้หวันจากอินเดียจากญี่ปุ่นจากเกาหลีและอีกหลายประเทศที่นำเข้ามา ใน business model เนี่ยท่านจะได้เจอกับใครเจอกับตัวเจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารระดับสูงที่เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าแผนธุรกิจของการลงทุนของเขาเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนปีละเท่าไหร่ลงทุนไปแล้วกี่ปีคืนทุน แน่นอนครับนี่คือโอกาสและมันเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าคุณจะเจอกันถึงทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแบรนด์ พร้อมๆกันในเวลาสี่วันเท่านั้นและคุณจะสามารถลงลึกได้อีกด้วยว่าในหนึ่งธุรกิจเนี่ยมีกี่เจ้าของมีกี่รายงบลงทุนมีตั้งแต่หลักหมื่นไปปลายขึ้นไปเป็นหลักล้าน นี่คือความน่าสนใจของงานที่หนึ่งครับ ครับและงานที่สองเนี่ยนะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มโรงแรม Fine Dining ภัตตาคารร้านอาหารครับคืองาน ทราฟส์ ซึ่งงานเนี่ยจะเป็นการรวบรวมเอาสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบอาหารเครื่องดื่มอุปกรณ์ของใช้ที่มีในโรงแรมนะครับที่มีต้องใช้ในภัตตาคารและร้านอาหารเนี่ยโดยผู้แสดงจากทั่วโลกจะนำสินค้าเหล่านี้หลายพันรายการมารวมไว้ที่เดียวกันครับและภายในงานมีอะไรเริ่มต้นจากห้องครัวของโรงแรมซึ่งเป็นหัวใจในเรื่องของการทำอาหารเราจะมีตั้งแต่วัตถุดิบมากมายเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมูเป็ดไก่ นะครับหรือเนื้อจะมีซัพพลายเออร์ต่างๆจากไทยและต่างประเทศนำเอาสินค้าเข้ามานำเสนอ จะมีเครื่องปรุงวัตถุดิบอาหารของใช้อุปกรณ์สำหรับในครัว ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แช่เตานะครับหรือเตาอบต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ในส่วนที่สองที่เกี่ยวกับเรื่องของแม่บ้านหรือทำความสะอาด หรือเกี่ยวกับเรื่องห้องพักของแขกเนี่ยเราก็มีสินค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่นอนผ้าปูนะครับหรือเครื่องมืออุปกรณ์ทำความสะอาดของแม่บ้านโรงแรม นอกเหนือจากสินค้าเราจะมีการทำ showcase ในเรื่องของกิจกรรม นะครับซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง ส่วนที่หนึ่งคือเป็นในส่วนของ showcase ซึ่งเราจะมีในเรื่องของ Sustainability Station ปัจจุบันนี้เราทุกคนให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โรงแรมหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่อง Food and Hospitality ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องราวเหล่านี้ เราจะมีนำเอาสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของการที่จะรักษาโลก ของเราเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังสามารถจะอยู่ได้ ลองแวะเข้ามาดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในส่วนนี้ นะครับ นอกจากในตัวสินค้าที่มีการนำเสนอนับพันรายการ ยังมีอีกในเรื่องของกิจกรรม ซึ่งในส่วนกิจกรรมเนี่ยเฉพาะในส่วนของงาน ทราฟส์ เนี่ยนะครับเรามีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สี่สิบ หัวข้อ สี่สิบ รายการที่ได้มีการ เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะรองรับทุกๆท่านที่อยู่ในธุรกิจนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นอยู่ในระดับไหนของโรงแรม สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของตัวเอง เพื่อเป็นการเพิ่มค่าตัวให้กับตัวของเรา ผมยกตัวอย่าง เราจะมีเชฟที่มีชื่อเสียงมาสาธิตในเรื่องของเมนูของการทำอาหารใหม่ๆ พร้อมกับให้สูตรเพื่อเอาไปพัฒนา มีเชฟเบเกอรี่จากสมาคมเบเกอรี่ที่จะมาสอนเมนูแปลกและใหม่ พร้อมกับสูตรเอาไปทำอาหาร และนำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าต่อไปได้ เรามีการประสานงานกันกับในส่วนของ แม่บ้านโรงแรม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ จะมีการประกวดในเรื่องของการแข่งขัน การจัดห้องพักแขก แปลว่าอะไร ห้องพักแขกคือจุดที่มีความสำคัญมาก เพราะความประทับใจของคนที่แขกมาพักคือเมื่อเดินเข้าไปในห้องโรงแรมแล้วมีความรู้สึกอยากร้องว้าว ห้องนี้สวย แล้วก็จะมีการประกวดการตกแต่งห้องพักของโรงแรมนะครับ ตั้งแต่การปูเตียง การนำเอาวัสดุต่างๆที่มีนี้มาวางเพื่อเป็นการเปิดไอเดียสร้างสรรค์ ที่แม่บ้านโรงแรมจะต้องมาแสดงฝีมือและความสามารถ นะครับ เราจะมีการเชิญชวนให้กับโรงแรมต่างๆเนี่ยส่งของวัสดุเหลือใช้ประดิษฐ์มาทำเป็น Recycle Product มาดูกันครับว่าโรงแรมไหนจะเป็นผู้ชนะได้รับถ้วยรางวัลจากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน นะครับ เพื่อที่จะเป็นเกียรติประวัติให้กับโรงแรมนั้นๆนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีในเรื่องของการให้สัมมนาให้ความรู้ เราร่วมกับสมาคมในส่วนของสถาบันอาหาร มีการจัดสัมมนาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Food Safety นะครับ ร่วมกับสมาคมภัตตาคารในการที่จะเชิญชวนคนที่อยู่ในธุรกิจของภัตตาคารร้านอาหาร มาอัปเดตความรู้กันครับว่าเทรนด์ต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจโรงแรมภัตตาคารร้านอาหาร โอกาสสำคัญหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับสำหรับงานนี้ เราพูดถึงอาหารและเบเกอรี่ไปแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องพูดถึงเครื่องดื่มครับ เราก็มีงานที่กัดข้างเคียงกันก็คืองาน Pub and Bar ครับซึ่งงาน Pub and Bar เนี่ยเป็นการรวบรวมเอาเครื่องดื่ม ทั้งที่เป็นแอลกอฮอล์และก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์เรามีผู้แสดงทั้งที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ทั้งที่เป็นเครื่องดื่มที่ผลิตในเมืองไทย แล้วก็เป็นผู้ที่นำเข้ามานะครับ และในปีนี้มีที่พิเศษเนี่ยก็คือจะมีจากญี่ปุ่นนะครับ จะมาเปิดตัวสองผลิตภัณฑ์ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจโรงแรมภัตตาคารร้านอาหาร โอกาสสำคัญหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับสำหรับงานนี้ เราพูดถึงอาหารและเบเกอรี่ไปแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องพูดถึงเครื่องดื่มครับ เราก็มีงานที่กัดข้างเคียงกันก็คืองาน Pub and Bar ครับซึ่งงาน Pub and Bar เนี่ยเป็นการรวบรวมเอาเครื่องดื่ม ทั้งที่เป็นแอลกอฮอล์และก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์เรามีผู้แสดงทั้งที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ทั้งที่เป็นเครื่องดื่มที่ผลิตในเมืองไทย แล้วก็เป็นผู้ที่นำเข้ามานะครับ และในปีนี้มีที่พิเศษเนี่ยก็คือจะมีจากญี่ปุ่นนะครับ จะมาเปิดตัวสองผลิตภัณฑ์ในงานของเขา ซึ่งเขาต้องการมองหาตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ครับและอีกหนึ่งงานแสดงที่ทุกคนไม่พลาดเป็นอันขาดนะครับสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนที่อยู่ในธุรกิจค้าปลีก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจตั้งแต่ขนาดใหญ่ลงมาถึงเล็ก ไม่ว่าจะเป็น Modern Trade เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นศูนย์การค้า เป็นห้างสรรพสินค้า หรือเป็นร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ในศูนย์การค้าและก็นอกศูนย์การค้าครับ งานนี้คืองาน ASEAN Retail ครับ เป็นงานที่เรารวบรวมเอา สาม องค์ประกอบหลักๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจของคุณมาไว้ในที่เดียวกัน อันแรกคือเป็นในส่วนของ Retail Technology ส่วนที่ สอง คือในเรื่องของ Shop Fitting หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งร้าน และก็ส่วนที่ สาม คือ e-commerce ครับที่มีความสำคัญทวีคูณทุกวันทุกวันนี้ครับ ผมเริ่มต้นจาก Retail Technology ก่อนกันแล้วกันนะครับ ปีนี้เรามีซัพพลายเออร์ครับทั้งจากไทยและเทศจาก สาม ประเทศด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจีน อินโดนีเซีย หรือสิงคโปร์จะนำเสนอร่วมกับคนไทยเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค้าปลีก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พี โอ เอส เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ อี อาร์ เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม นะครับหรือเป็น Digital Signage ต่างๆ เหล่านี้นี่คือบางส่วนที่จะมีการเข้ามานำเสนอโดยซัพพลายเออร์หลายเจ้าที่จะมาโชว์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือนำเอาไปทดแทน กับอุปกรณ์เก่า เพราะเทคโนโลยีตอนนี้เปลี่ยนไปเร็วมาก หรือคุณกำลังมองในเรื่องของการขยายสาขา ต้องมาพิจารณาเลือกซื้อและ sourcing ให้ได้ครับ ส่วนที่ สอง เช่นกันครับ Shop Fitting การเปิดร้านคุณต้องใช้อุปกรณ์ในการตกแต่งร้าน ในส่วนหน้าร้านและก็หลังร้านของคุณ เรามีซัพพลายเออร์ทั้งจากไทยและเทศ นำเสนอสินค้าหลากหลายประเภท ให้คุณมาเลือกพิจารณาในการที่จะนำไปใช้ในการตกแต่งร้านของคุณ เพื่อเป็นการดึงดูดเชิญชวนลูกค้าเข้ามาที่ร้าน และในส่วนที่ สาม คือในส่วนของ e-commerce ครับ ในทุกวันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า e-commerce มีบทบาทในเรื่องของการค้าขายออนไลน์เป็นอย่างมาก และนับวันนี้จะโตมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือองค์ประกอบ สาม ส่วนที่จะเข้ามารวมตัวกันอยู่ในงาน retail ของปีนี้นะครับ ในส่วนถัดมาเราจะมีเรื่องหัวข้อสัมมนา โอ้ อันนี้ยิ่งพลาดไม่ได้ใหญ่เลยครับ เรามีเรามีผู้กูรูที่เราเรียกว่ามีประสบการณ์มีความรู้มากมาย จากแพลตฟอร์มต่างๆ เริ่มต้นจาก e-commerce ที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ว่าจะมาจาก Amazon จาก Lazada จาก Shopee นะครับ หรือว่าในส่วนของ ดีป้า ที่จะมาให้ความรู้กับคุณในเรื่องนี้ นี่ก็คือองค์ประกอบ ในส่วนของงาน อาเซียน Retail ที่จะมีระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงที่ สิบสี่ นี้ครับ